มาดูข้อที่ 6 นะครับ ให้ตัวนี้เป็น x 1 y 1 x 2 y 2หาค่าความชัน m y ลบกันหาร x ลบกัน y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1นะ5ลบลบ2นะลบ4ลบลบ4นะ7ส่วน0ตัวหารเป็น0นะครับ หาค่าไม่ได้ เส้นแบบไหนนะที่หาค่าไม่ได้หาค่าความชันไม่ได้ เส้นดิ่งดิ่งเส้นดิ่งดิ่ง นะเส้นนี้ก็คือพวกเส้น x เท่ากับค่าคงที่ ลองมาดูซิมันใช่ไหมมันใช่เส้นตรง x เท่ากับค่าคงที่ไหม เล่นดูค่า x ของ2จุดครับ นะดูจุด2จุดที่มันผ่านครับ x มันเท่ากันเลยเห็นป่ะ x มันเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าเส้นตรงเส้นนี้คือเส้นตรง x คงที่เท่ากับลบ4นะครับอันนี้คือเส้นตรง x คงที่เท่ากับลบ4นะ เป็นเส้นดิ่งๆลองนึกภาพดูมันอยู่อย่างนี้ครับ อันนี้แกน y อันนี้แกน x แกน x นะครับ ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4เส้นตรง x เท่ากับลบ4อยู่อย่างนี้ครับ x คงที่เท่ากับลบ4นะมันจะขนานอยู่กับแกน y นะ x คงที่มันจะขนานแกน y นะ x คงที่มันจะขนานแกน y นะครับ4ลบ4ลบ2อยู่ประมาณนี้ จุดลบ4ลบ2อยู่ตรงนี้ จุดลบ4 5อยู่ประมาณนี้ เห็นนะครับ นะความชันเป็น infinity หาค่าไม่ได้นะครับ